สบายดีทุกคน มื้อนี้ค่อยค่ำยามแลงแต่ก็บ่ได้แลงปานใด คือนอนตื่นมาแล้วก็คิดออกว่าอยากหากินอิหยังแซ่บๆอยู่ในบ้านนี่ส้มๆปากซะนี่ เดี๋ยวมาเลาะเบิ่งบักม่วงก่อนว่า มันสิมีหมากเหลือ <laughs> ที่ว่ามันบ่ได้สุกหั้นนะ นั่นแหละให้เราจักหมากหนึ่งบ่ รู้สึกว่ามันคือสิบ่มีเดะล่ะ อุ๊ย ล่าสุด ว้าย ต้นบักม่วงสั่นคือบ่มีบักม่วง เอ้าสรุปแล้ว บักม่วงบ่มี สรุปแล้วบักม่วงบ่มี เออเจ็บเส้นเจ็บเส้นเจ็บเส้นแล้วเราก็จะต้องได้ขี่รถไปตามหาบักม่วงนะคะ ไปเบิ่งอยู่บ้านแม่ป้าก่อนว่าบ้านแม่ป้ามีบักม่วงบ่ไปข้อยสิพาไปเบิ่ง ไป ตอนนี้ข้อยก็ได้รถแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเอาบักม่วงอยู่บ้านแม่ป้าก่อน เดี๋ยวสิพาซิ่งไปเอาให้เบิ่ง ลูกค้าเต็มร้านเลยแต่ว่าอยากบักม่วงแฮงไปเอาบักม่วงก่อนทุกคน เบิ่งความร้อน จะได้งี่หน้าอยู่จั่งซี้แหมร้อนแรงอีหลีใกล้สิฮอดแล้วทุกคน ฮ้อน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  นี่ฮอดแล้ว ยายโต๊ะมีบ่นี่บักม่วงนี่ คือว่าบ่มีละบัดเนี่ย คือว่าบ่มีละบัดเนี่ย เอ้า คือบ่เห็นบักม่วงล่ะเนี่ย บักม่วงเบิดแล้วว่ะ บักม่วง เจ้มีบักม่วงเบิดแล้วว่ะ บ่เห็นนะ ขอจักหมากดูสิไปซั่วซั่วซั่ว ก้องหันมาทางข่อยพี่นั่นนี่นะเนี่ยมันคือบ่เห็นนี่นะอ๋อบ่มีหวะอึ๊บ ฮ่า เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเบิ่งบักม่วงก่อนเด้อทุกคนเด้อบ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่มีนี่ต้องไปลุ้นกันอีกเทื่อนึงเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ได้มาหนึ่งค่ะยาย ไปตำซั่วจากบาทหนึ่งก่อน <laughs> เดี๋ยวเฮามาฮอดบ้านแล้ว เดี๋ยวเฮาจะโชว์สเต็ปการ ปอกบักม่วงให้เบิ่ง เดี๋ยวจะโชว์สเต็ปการปอกบักม่วงแล้วก็การยำบักม่วงให้เบิ่ง จุ๊บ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  ป๊าดบักม่วงคือแบบ หน่วยใหญ่แฮง หน่วยใหญ่แฮงหน่วยใหญ่เวอร์ หน่วยใหญ่แฮงหน่วยใหญ่ เวอร์ ช่วงนี้เขาเจ้าไปขุดกีนายได้หลายหลาย ตกกีนายนะ เขาเจ้ามาขายร้อยหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้าพัน เรียบร้อยแล้วฮะ ขออนุญาตไปล้างแป๊บหนึ่ง บักม่วงล้างแล้ว มือล้างแล้ว ฟักได้ โอ้ เป็นคนที่แบบตำบักหุ่งก็ต้องเส้นแนวนี้ อิหยังก็ต้องเป็นเส้นแนวนี้แหม ส้มแข้ว เอาแป๊บเดียว เอาผู้ใดคิดว่าข่อยสิตำใส่ครกกดหนึ่ง ผู้ใดคิดว่าข่อยสิซั่วซั่วซั่วเอากดสอง ลองเล่นนำข่อยได้ซุเจ้าข่อยเหงาไง อ่าลองเดามาเดามาเดามา เดาแล้วบ่ ข่อยสิฟักบัก ม่วงแล้วล่ะเดะเนี่ย เอาน่า เบิ่งมาฮอดนี้แล้วก็เดาให้ข่อยแหน่ จ้าเด้จ้าเด้ เรียบร้อยค่ะ เอาเดาแล้วไปเราแล้วไปเดาแล้วไป เรียบร้อยค่ะ อุ๊ยเห็นบ่นี่ เดาแล้วไป เริ่ม อืม ร้อยแล้วนะฮะ อืม อร่อยมาก เยี่ยม
เจ้าก็บ่ท่าจังหวะเงียบๆก่อนเนาะ
แซ่บคัก อร่อย